สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็จะมาตามแนวทางของอาจารย์พานทองครับผม สายด่วนมาหาเก่ามาเชียร์เลยครับผม ว่า มีเด็ดยิ่งกว่าเด็ดอีกเช่นเคยครับผม อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องเลขของ อาจารย์พานทอง เม็ดเดียวครับผมไม่ต้องกลับ ครับงวดที่ผ่านมากะโค้งสุดท้ายก็เต็มเต็มๆครับพี่น้องเนาะ05 ตรงๆครับผม 0550 ครับโค้งสุดท้าย วิ่ง 5 ครับผม อาจารย์ให้เลขติดบน 567 ครับ งวดวังหัน อาจารย์ว่า 7 ไม่มา 6 ไม่มีครับผม 5 มาเต็มๆครับพี่น้องเนาะแต่ว่า 6ก็มาอยู่ครับผม 6 ไปหลักร้อยครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับ อาจารย์พานทองเด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับผม เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของอาจารย์พานทองกันเลยครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับ เห็นอาจารย์โทรสายด่วนมากป่ะครับผม
ครับผม
สายด่วนเด็ดยิ่งกว่าเด็ด ครับ เด็ดยิ่งกว่าเด็ดบ่ครับผม
ครับผม
ครับพี่น้อง FC กะ อย่าเผลออย่าพลาดได้อครับผมงวดว่าหันอาจารย์กะ จัดให้5005ตรงๆเลยครับผม ครับ คลิปนี้ เลขติดบนนี่ ก็คือ
เลข
890ที่เก้าครับ
890คือเก่าครับ
ครับผม แค่จะมาย้ำให้ครับผม
เอาให้10 นาทีเด้อเอาให้8 นาทีเด้อ
อ๋อครับครับ
<laughs>
ครับผม เอา
บ้านฝนตกบ่
ฝนตกอยู่ครับผม ตกวัง บ่าย 2นี่แหละครับ อาจารย์ ตกปะครับผม
เอออยู่นี่ ดิ้นย่ำย่ำมื้อแลงย่ำมื้อเช้า
โอ้ฟ้าครึ้มลิ้น
ครับ
อ๋ออยู่นี่กับเทลงมาแบบเมื่อเที่ยงเลยครับ เทลงมาแบบสุดยอดเลยครับอาจารย์ น้ำเต็มทงอยู่ครับ <laughs>
ไว้ที่ไล่ไปให้น้ำเสียนั่น เบิ่งใน ของน้ำเสียเด้อ
อันใดครับผม
ที่
เลข
ไล่ไว้ไปให้7ไอ้807อ่ะ
อ๋อครับครับ อาจารย์บอกในคลิปนี้ก็ได้ครับผม
ครับครับเดี๋ยวจะบอกในคลิปเนี่ย
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับผมบาดนี้
วิ่งศูนย์บน
วิ่งบนศูนย์ครับผม
จับคู่
จับคู่
807
807 807ครับพี่น้องเนาะ
ข้างล่างเอาไหม
ตัดเล่นน้ำบ่ครับนี่
ตัดเล่นก็ได้แล้วแต่ตามใจ
07นี่บ่ครับผม
ครับ มาแน่นอน
มาแน่นอนครับผม อัน8กับ9เหรอครับ
9สลัดทิ้งไปเลย
<laughs> 8อะโอ้8มาอยู่
8มากครับ
8มาหลักร้อย
ครับ
ครับเลขติดบนของอาจารย์นี่890นะครับผม ครับ
ครับ
เหมือนงวดว่างหันกันครับผมว่างไว้ให้ตอนแรกอาจารย์ก็ว่าง7บัดนี้บอกว่า7ไม่มา6ไม่มี
ครับ ครับ
5มาบัดนี้ให้50ครับผม
ครับ
วันนี้ก็มาเด็ดยิ่งกว่าเด็ด เป็น 0แล้วครับผม
ครับ 7 ครับ
เป็น0แล้ว ล่างครับผมบัดนี้
ไม่ต้องกลับด้วย
ครับไม่ต้องกลับครับผม
เด็ดยิ่งก็เด็ดอีก
ครับผม บัดนี้ล่างได้ครับผม
รับประกันให้ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ครับผม อย่าเผลออย่าพลาดครับผมเลขเม็ดเดียวติดไว้จักน้อยครับผมแต่ว่าอย่าลืมตัดเหรียญน้ำเด้อครับผม
พลาดได้ ครับพลาดว่าได้หวยตัวนี้
ครับ พลาดบ่ได้เผลอบ่ได้ครับผม
ครับ
เผลอเราเป็นเสียดายเลยครับพี่น้อง
เป็นเรื่องเลย
ครับผม เผลอนี่สิร้องโอ้ยเลย
ครับ ล่าง 41ล่างวิ่ง4
ล่างวิ่ง4ครับผม
วิ่ง4หลัก10
หลัก10
41
41
ครับ กลับไปเนี่ยกลับไปกลับมาในเรื่องนี้
4114ครับผม
ครับ บ่มั่นใจอาจจะมา14ก็ได้
อ๋อ บ่มั่นใจคือข้างบน
ครับ
ครับ
บ่มั่นใจคือข้างบน
ครับผม นี่แหละครับผมเม็ดเดียวจังสี่ละครับผม
ครับ
ตามสไตล์อาจารย์พานทองครับผม จังไดเลขบนเพิ่นก็บ่ให้ทิม890ครับผมแต่ว่าเพิ่นมาย้ำให้แล้วคือ0นะครับผม
ครับบ่มีพลาด
0ครับผม บ่มีพลาด ครับเม็ดเดียว นี่แหละครับผมอาจารย์พานทองสายด่วนเด็ดยิ่งกว่าเด็ดเช่นเคยครับผม
ครับ
ครับ
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ด้วย
ล้านล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ครับ เอา ก็ ขอบคุณอาจารย์พานทองด้วยครับผมขอบพระคุณครับผมที่มีแนวทางเด็ดๆดังๆครับมาแบ่งปันพี่น้อง
ครับ ครับ
FC ครับผม ครับบ่ว่าจะเป็น น้ำเชียเก่ามาเชียหรือว่าอูน้ำใจที่
ครับ
อาจารย์พานทองได้
ครับ
ให้แนวทางไปครับผม แต่ละตัวก็มีความสำคัญครับผม
ครับผม
ครับแต่ว่าตอนนี้ โฟกัสไปที่ศูนย์แล้วเด้อครับผม
ครับ
ครับเด็ดยิ่งกว่าเด็ด เอา เก่ามาเชียร์กับสิรบกวนอาจารย์ซ้ำนี่แหละครับผม
ครับพ่อ8 นาทีแล้วครับ
ว่าเป็นหยังบ่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC ชม ความงามของวัดกับอันทุ่งนาครับผม
ครับครับ ครับครับ
ครับขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม นี่ก็เป็นแนวทางของอาจารย์พานทองครับพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเอาครับเพื่อได้โชว์ได้ลาวนำกัน อาจารย์ก็โทรมาให้เร่งด่วนเลยครับผมเด็ดยิ่งกว่าเด็ดเช่นเคยครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็จัดให้คือวิ่งบนศูนย์ครับผม ครับ3ตัวบนเม็ดเดียว807ครับผม ตัดเล่นก็จะเป็น07นี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผม ครับพร้อมด้วย วิ่งล่าง4ครับผม จับคู่41กัน14ครับเม็ดเดียวเช่นเคยครับ เด็ดยิ่งกว่าเด็ดครับผมงวดว่างหันกะ50ครับ อาจารย์จับให้ เอาท้ายคลิปนี้ ก็ออกมาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับพี่น้องถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับในงวดวันที่16กรกฎาคม66ครับผม ครับแนวทางที่น้ำเชียร์หรือว่าเก่ามาเชียร์นำเสนอก็ขอให้พี่น้อง FC ครับโชคดี ไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ